คุณยายมารศรีอายุครบ 102 ปี ฉลองวันเกิดกับลูกๆหลานๆอบอุ่น เรียกได้ว่าได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม เมื่อก่อนหน้านี้ทุกคนได้ทราบข่าวการไม่สบายของนักแสดงอาวุโส คุณยายมารศรีอิสรางกูร ณ อยุธยา ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วน เนื่องจากติดต่อซีวี ท่ามกลางความเป็นห่วงของลูกหลานและแฟนๆ แม้ตอนนี้คุณยายจะอาการดีและกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคอยอัปเดตอาการตลอด ซึ่งตอนนี้คุณยายมารศรีเริ่มกลับมาสดใสแล้ว และเพิ่งได้รับโล่รางวัลผู้มีอายุ 100 ปี ที่รักษาสุขภาพดีเยี่ยม และในวันที่ 2 พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณยาย ซึ่งลูกหลานได้จัดวันเกิดบรรยากาศสุดอบอุ่น ลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตา แถมโพสต์ภาพความสุขให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งในปีนี้คุณยายมารศรีมีอายุครบ 102 ปี ซึ่งทางลูกสาวอ้อยจิรวดี ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดคุณแม่ที่รัก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลปกป้องรักษาให้คุณแม่มารศรีมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีภัยใดๆมากล้ำกลายได้ เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไป ส่วนหลานชายอย่างพอตตี้ก็โพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักสุดอบอุ่น กับข้อความว่า Happy Birthday ยายศรีย่าง 102 ปีแล้ว ดีใจที่สุด ได้ฉลองวันเกิดยายอีกครั้ง หลังจากที่ยายหายไม่สบาย ผ่านเรื่องแย่ๆมา ดีใจที่สุด ไม่พูดเยอะ รักครับ